เฮ้ย แม่นางใช่ไหม พี่พี่ แม่นางมาชุดเดิมเลย ตั้งกล้องไว้พี่ให้เป็นหลักฐานว่าผม มาครั้งนี้ผมเจอแม่นางจริงๆ แม่นางผมมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ บางอย่าง ผมไม่รู้ความจริงพี่ผมต้องทำผมผมอยากรู้ความจริง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก วันนี้พี่ๆครับ ผมกลับมาอย่างจุดที่ผมเคยเจอ หญิงสาวที่แต่งตัวเป็นนักรบโบราณที่เคย อ่า เคยบอกว่าเป็น ภรรยาผมในอดีตชาติพี่ๆซึ่งนางก็คือนักรบพี่ๆและนางก็บอกว่า ผมก็คือ ทหาร ใน อดีตชาติของที่เคยคู่รักกับเขาเป็นคู่รักกันทุกคน ผมฝันเมื่อคืนนะทุกคนนะ ผมฝันว่านางอะให้ผมมาหานางจะบอกบางอย่างกับผม แล้วบอกว่า ขอร้องให้ผมมาหาได้ไหมอยากเจอผมอยากอยากจะบอกความจริงกับผมบางอย่างจะให้ผมเจออะไรบางอย่างพี่ๆซึ่งผมไม่รู้ว่านางจะบอกอะไร ผมไม่อยากคาใจแล้วไม่อยากให้นางอะโกรธผม ผมไม่รู้ทำไมผมถึงแคร์นางทุกคนนะ ผมขึ้นมาหานางที่นี่จุดเดิมจุดที่ผมเคยเจอนางก็คือ อยู่ตรงอ่าร่องน้ำตกแล้วก็นางนั่งอยู่บนรากไม้พี่ๆในฝันก็คือจุดเดิมเลยทุกคนนะนางให้ผมมาหาที่นี่ผมไม่รู้เพราะอะไร โอเคพี่ๆ เดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ๆด้วยแล้วก็ขอให้ผมปลอดภัยแล้วก็วันนี้ขอให้ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับ เรื่องของนางแล้วก็เรื่องของผมในอดีตชาติที่นางอยากให้ผมได้เจอได้เห็นพี่ๆนะไป ไปหานางที่บอกว่าเป็นอดีตภรรยาในอดีตชาติของผมพี่ๆไปทุกคน ทุกคน ผมไม่รู้ว่าที่นางบอกผมอะ นางจะสื่ออะไรหรือนางต้องการให้ผมรู้ความจริงอะไรหรือเปล่า แต่ในฝันก็คือนางร้องห่มร้องไห้บอกว่าให้ผมมาหาได้ไหมเขาอยากให้ผมรู้บางอย่าง อยากให้ผมได้เห็นภาพบางอย่างภาพเก่าที่นาง เคยใช้ชีวิตกับผมแล้วก็ เคยบอกบอกผมว่าผมเคยสัญญาอะไรกับเขาไว้บางอย่าง เขาอยากให้ผมมาหามากพี่ๆซึ่งผมก็ต้องห้อยพระมา เพื่อป้องกันตัวเองนะคุณนะผมก็ไม่ไม่ไว้ใจแต่อยากจะมาคลี่คลายให้มันแบบ ไม่ต้องมาเครียดหรือว่าคิดมากพี่ๆบางทีก็ถ้าเรา ได้ทำในสิ่งที่แบบว่าเราอยากจะให้มันแบบ ให้มันดีขึ้นพี่ๆนะ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ผมไม่อยากให้นางคาใจแล้วผมก็ไม่อยากคาใจด้วย โอเคทุกคนไป เดี๋ยวเดินทางไปหาแม่นางกัน โอเคทุกคน ทางขึ้นก็จะ ต้องปีนหิน ปีนหน้าผาหน่อยพี่นะ เพราะว่า จุดที่นางอยู่เนี่ยไกลมาก ไกลมากแล้วก็สูงมากพี่ๆนะ น้ำก็ยังพอมีให้ดื่มไหมพี่นะแต่ว่า ผมพกน้ำมาละแล้วผมก็ไม่อยากจะดื่มน้ำพวกนี้มันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้ว น้ำเริ่มจะหมดแล้วพี่ๆนะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะ เราก็ต้องดื่มพี่นะเพื่อเอาชีวิตรอดในป่า แต่ยังพอมีไหลพี่ๆอยู่ใช่ไหมไหลตามใต้ดินออกมานะพี่ๆนะ น้ำบาดาลก็ได้ โอ้ทุกคน เมื่อสักครู่นี้ผมเจอเหมือน นกขมิ้นทุกคนนะคอเหลืองอะ มัน อยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยมาดื่มน้ำกันพี่ๆนะ นับสิบตัวแล้วผมถ่ายไม่ทันพี่ๆเยอะมาก เถาวัลย์ต้นนี้สวยมากพี่ๆนะ นกร้องเสียงเพราะมากพี่ๆในป่านี้ นะพี่ได้ยินไหมเสียงเพราะมาก เมื่อสักครู่นี้มีเสียงตะโกนลั่นป่าพี่ไม่รู้เสียงใคร นี่ครับทุกคน ผมถึงจุดที่ เคยเจอ แม่นาง สาวนักรบ นั่งตรงรากไม้นี่พี่นะ ซึ่งนาง นั่งอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่า ตอนนี้ นางอยู่ไหนนะทุกคนนะผมมาตามความฝันที่นางบอกผมไว้แล้วก็ ผมไม่รู้ว่านางสิงสถิตอยู่ตรงต้นไม้นี้หรือเปล่าทุกคนนะ ต้นไม้ต้นนี้ เหมือนกับเป็นต้นไม้ที่ ให้ดวงวิญญาณต่างๆสิงสถิตได้พี่ มันดูมีความน่ากลัวแต่ก็มีความสวยงามผสมอยู่ด้วยพี่นะ ไป เดี๋ยวผมจะ ไปอยู่ใกล้ๆต้นไม้ต้นนั้นว่าจะมีอะไร จะเจอนางหรือเปล่า นกร้องแปลกมากพี่ร้องแบบว่าเหมือนทักอะไรบางอย่างพี่นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันปกติหรือเปล่า นะเห็นไหม ร้องลั่นป่าพี่พี่นะ ครั้งที่แล้วที่ผมมาเจอนางยังพอมีน้ำพี่น้ำไหลอย่างนี้เยอะมาก แต่ครั้งนี้ผมขึ้นมาเนี่ยน้ำแห้งแล้วแล้วก็ ผม มาตามความฝันก็คือนาง นั่งร้องไห้ตรงรากไม้แล้วก็ให้ผมเข้าไปหา แล้วบอกให้ผมมามาหานางได้ไหมวันนี้ นางมีบางอย่างจะคุยกับผมแล้วก็ อยากจะบอกอะไรผมบางอย่าง แม่นาง ผมมาหาแม่นางแล้ว แม่นางมีอะไรจะคุยกับผม อยากจะบอกอะไรผมแม่นางออกมาบอกเลยนะ เราต่างฝ่ายจะได้สบายใจไม่มีอะไรคาใจ หรือถ้าผมเคยพูดหรือว่าสัญญาอะไรไว้ในชาติที่แล้ว ชาตินี้ผมจะได้รู้แล้วผมก็ไม่รู้จริงๆว่าแม่นาง จะตามผมมาถึงชาตินี้ ปล่อยวางเถอะแม่นาง ถ้า ชาติหน้าเรา มีโอกาสได้รักกัน ผมจะ ไม่ทำร้ายจิตใจแม่นาง ไม่สาบาน ไม่สัญญาอะไรไว้ จะได้ไม่เป็นเหมือนชาตินี้ นะแม่นาง ผมมาแล้ว ผมจะตั้งกล้องไว้นะ แล้วก็ จะดูว่าแม่นางจะโผล่มาตอนไหน นะพี่นะ ทุกคนครับ มันมีบางอย่าง เสียงดังออกมาข้างๆผม ผมก็เลยหันกลับมาดู ผมก็ไม่เจออะไรทุกคนนะ
จ๋า
เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่เห็นไหม
พี่จ๋า
เฮ้ย แม่นางใช่ไหม พี่พี่ แม่นางมาชุดเดิมเลย ที่เคยเจอครั้งที่แล้วพี่พี่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาแม่นางนะ นะพี่พี่นะ เดี๋ยวผมจะห้อยพระไปด้วย ตั้งกล้องไว้พี่ให้เป็นหลักฐานว่าผม มาครั้งนี้ผมเจอแม่นางจริงๆ ไปทุกคน เข้าไปหาแม่นางกันพี่พี่นะ ไป แม่นางสวัสดีครับ แม่นางผมมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมไม่รู้ว่าเรามีความผูกพันกันยังไงชาติที่แล้ว ผมจำไม่ได้หรอก แม่นางตามผมมาชาตินี้ ผมจำไม่ได้ว่าแม่นางเป็นภรรยาผมจริงหรือเปล่า แม่นางพูดโกหกผมหรือเปล่า แต่วันนี้ผมอยากจะให้ แม่นางบอกความจริงกับผมแล้วว่าให้ผมได้เห็นที่ผมไม่เคยรู้ ที่แม่นางบอกผมในฝันไว้ แม่นางให้ผม ทำอะไรหรือเปล่า พี่ๆครับ ตอนนี้คือผมห้อยพระไว้แล้วก็ เหมือนแม่นางจะ ไม่ให้ผมเข้าไปใกล้ๆเพราะว่าผมห้อยพระที่แบบป้องกันตัวเองไว้ แต่ผมถอดขึ้นมา ผมก็ไม่กล้าเสี่ยง นางบอกว่า จะเข้าไปหานางได้ก็ต่อเมื่อถอดสร้อยออกก่อนไม่งั้นน่ะนางจะร้อนด้วยนะนางอยู่ใกล้พระที่ผมห้อยไม่ได้ แม่นางมีชื่อไหม แล้วที่แม่นางสวมแหวนนี่คือแหวนใครครับ ใช่เหรอแม่นาง พี่พี่ครับนางบอกว่าแหวนที่สวมคือแหวนที่ผมให้ไว้ ชาติที่แล้ว แม่นางกลับมาตามหาผมเพราะคำสัญญาเหรอ ผมอยากรู้ว่าผมสัญญาอะไรกับแม่นางไว้ แม่นางช่วยให้ผมเห็นภาพได้ไหม ผมอยากรู้ ถ้าผมสัญญาไว้ผมไม่ทำตามสัญญาผมผิดคำสัญญาผมขอโทษ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมใช่แล้วผมตายเพราะอะไร แม่นางคือนักรบใช่ไหม แล้วผมล่ะ ผมคือทหารเหรอ ผมตายเพราะหน้าที่หรือเปล่า
เจ้าจะกลับมาหาข้า
ผมไม่รู้ว่า ผมสัญญาจะกลับมาหาแม่นาง แต่ผมทำไม่ได้อันนี้มันเป็นในหน้าที่หรือเปล่าครับ แม่นางต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าผมตายเพราะหน้าที่ผมไม่ได้ตายเพราะทิ้งแม่นาง
แต่เจ้าสัญญาว่าเจ้าจะกลับมา
ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าผมทำตามสัญญาไม่ได้ผมขอโทษด้วย แต่ผมจะให้แม่นางแยกแยะว่ามันคือหน้าที่ มันไม่ใช่การทอดทิ้ง ผมตายเพราะหน้าที่ ผมจะถอดสร้อยพี่นะเข้าไปหาแม่นางใกล้ๆแม่นางผมเข้าไปหาแล้วก็จะพาผมไปดูบางอย่าง ผมอยากรู้ความจริงเลยพี่ผมต้องทำผมผมอยากรู้ความจริง ผมอยากรู้ว่า ชาติที่แล้วผม สัญญาอะไรไว้แล้วก็ทำไมผมเขาถึงตามมาถึงมาถึงชาตินี้พี่ แม่นางครับผมเข้าไปใช่ไหม โอ้ย อ่ะ อ่ะ พี่พี่ครับ ผมออกมาแล้วทุกคน ออกมาทางช่องนี้เลย ช่องนี้ที่ผมเข้าไปเมื่อกี้แล้วก็ออกมาช่องเดิมแต่ว่า แม่นางให้ผมออกมาเพียงคนเดียว ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่ ผมได้เห็นบางอย่าง ได้เห็นทุกอย่างที่ ผมอยากจะเห็นแล้วก็แม่นาง พูดที่ให้ผมฟังคือเรื่องจริงทุกอย่าง นางไม่ได้โกหกกับพี่ๆนะ ไม่คิดว่าจะเป็นจริงพี่ ไม่คิดว่ามันจะจริงเลยทุกคนนะไม่ไม่คิดเลยอะ ซึ่งผมในชาติที่แล้ว เป็นนักรบเหมือนกันเราสองคนรักกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ๆฟังครับพี่ๆตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงรากไม้ที่นั่งที่นางนั่งเมื่อกี้แล้วก็ผมออกมาช่องนี้พี่ๆนะ ช่องสามเหลี่ยมนี้แล้วผมมุดออกมาพี่ผมมาโผล่ทางนี้เพราะว่าอาจจะเป็นประตูเข้าออกของแม่นาง แล้วแม่นางอาจจะสิงอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ แม่นางพาผมกลับไปดูเรื่องเก่าๆในอดีตชาติทุกคนนะ ก็ ต้องบอกต้องบอกว่าผมร้องไห้ทุกคนนะผมยอมรับเลยว่าผมผิด สัญญากับแม่นางไว้ว่าจะกลับมา แล้วก็ จะมาหานางจะมากินข้าวกับนาง ผมคือนักรบหรือว่าเป็นทหารโบราณในชาติที่แล้ว ซึ่งแม่นางพาผมไปเห็นภาพทุกอย่าง แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมกับแม่นางรักกันมากเราเป็นนักรบทั้งคู่ แต่วันที่ออกศึกแม่นางต้องอยู่บ้านเขาแค่ผู้ชายพี่ผมเป็นผู้ชายต้องออกไปรบ แล้วผมก็โดน ทำร้ายจนเสียชีวิตในขณะที่ทำหน้าที่ เอาไปปกป้องหมู่บ้านพี่ๆ แล้วผมมาให้คำสัญญากับแม่นางหลายอย่าง จนแม่นางจำแล้วก็ตามผมมาตามผมมาในชาตินี้ แต่เราไม่ได้เกิดมาด้วยกันพี่ๆผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร แสดงว่าในฝันที่ผมฝันคือเรื่องจริงทุกอย่างวันนี้แม่นางพาผมมาเห็นทุกอย่างแล้วพี่ ผมต้องทำบุญให้แม่นาง แล้วก็ผมจะกลับมาหาแม่นางอีก แม่นางไม่ออกมาส่งผมเพราะว่าเขาร้องไห้แล้วก็ บอกว่าให้ผมเข้าใจเขาด้วยที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากให้ ผมอ่าเขาอยากรู้ว่า คำสัญญาที่ให้ไว้ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ ประมาณนี้พี่พี่ เดี๋ยวผมขอกลับกันนะแม่นาง ผมจะหากลับมาหาแม่นางใหม่ ผมก็ยังไม่ได้ถามชื่อแม่นางคนนะ ผมกลับมาถามชื่อแม่นางอีกครั้ง เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนแล้วก็ จะกลับมาหาแม่อาแม่นางใหม่พี่นะกลับมา หาความจริงว่านางชื่ออะไรแล้วก็ จริงๆแล้วอะ ถ้าผมทำบุญให้นางอะนางจะไปเกิดได้ไหมพี่พี่ ขอบคุณทุกคนรับชมคลิปผมจนจบทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนพี่สวัสดีครับผม